คืนวันพุธที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรายการ MONO ข่าวค่ำอยู่กับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาเช่นเคยนะครับเริ่มต้นวันนี้กับความคืบหน้าการสืบสวนตึกสตงที่ถล่มลงมาวันนี้ผู้ว่าสตงไม่ยอมไปชี้แจงนะครับอ้างว่าติดภารกิจแม้ว่าจะมีการนัดหมายแล้วให้รองผู้ว่าไปแทนซึ่งพบว่ามีการแก้ไขแบบของตึกถึง เก้า ครั้งด้วยครับ นายสุทธิพงษ์บุญนินรองผู้ว่าสตงที่มาแทนนะครับเปิดเผยว่าผู้ว่าสตงติดภารกิจลับที่สภาก็เลยมาไม่ได้ ขณะที่รายละเอียดการชี้แจงได้เอาเอกสารข้อมูลการสร้างตึกสตงแปดขั้นตอนมาชี้แจงเช่นการจัดซื้อจัดจ้างการก่อสร้างที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมถึง เก้า ครั้ง มีรายงานผลทดสอบคอนกรีตที่ผู้รับจ้างก่อสร้าง มีวิศวกรโยธาระดับสามัญลงลายมือชื่อรับรองพร้อมทั้งส่งตัวอย่างไปทดสอบรวมถึงรายงานการควบคุมงานของผู้ควบคุมงานด้วย ด้านประธานที่ประชุมนะครับนายปลอดประสบสุรสวดี บอกว่าพบประเด็นหลักๆเจ็ดข้อที่จำเป็นจะต้องเชิญสตงมาอีก และต้องเชิญผู้ว่าสตงมาเองด้วยการที่ผู้ว่าสตงไม่มาวันนี้ ถือว่าเป็นลูกผู้ชายไม่เพียงพอต้องเป็นลูกผู้ชายกว่านี้ และต้องเรียกอดีตผู้ว่าสตงมาด้วยเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นมานานแล้วผู้บริหารชุดปัจจุบันบางทีอาจจะไม่รู้เรื่อง ถ้าเกิดรอบหน้าผู้ว่าสตงยังไม่มาชี้แจงอีกคงต้องไปเจอกันที่บ้าน เรื่องนี้มีความผิดพลาดแน่นอนไม่อย่างนั้นตึกคงไม่พังคนคงไม่ตายไม่ต้องพูดว่ามันไม่ถูกไม่ผิดไม่ต้องโทษฟ้าโทษดิน ขณะที่การดำเนินคดีของตำรวจมีรายงานว่าพนักงานสอบสวนเตรียมจะพิจารณาดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดเบื้องต้นมากกว่าห้าคน หนึ่งในกลุ่มที่จะถูกดำเนินคดีคือกลุ่มวิศวกร ส่วนการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่สตงจะต้องแยกเป็นอีกกลุ่มในความผิดที่เกี่ยวข้องกับการเป็นเจ้าพนักงานครับ พูดถึงเรื่องการตรวจสอบเอาผิดนะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่า ดี เอส ไอ เตรียมจะแจ้งข้อหาอ้างยี่และฟอกเงินในคดีฮั้วเลือกสวครับ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยถึงกรณีที่กกต.จ่อจะแจ้งข้อกล่าวหาคดีฮั้วเลือกสวล็อตแรกหกสิบรายโดยระบุว่าตนไม่ทราบรายละเอียดแต่มั่นใจว่ามีหลักฐานและมีพยานบุคคลแล้วกกต.จึงแจ้งข้อหา ส่วนคดีในความดูแลของ ดี เอส ไอ ทั้งเรื่องฟอกเงินและอ้างยี่คาดว่าจะแจ้งข้อหาใกล้เคียงกัน ขณะนี้ได้สอบเส้นทางการเงินสวรายนั้นๆยืนยันว่าถ้าหลักฐานไปถึงใครดำเนินคดีทั้งหมดเพราะคำให้การมีการพูดถึงคนที่บงการด้วย ส่วนที่ ดี เอส ไอ ลงพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญนั้นยืนยันว่าไม่ได้ขัดขวางใคร ขณะที่กระแสข่าวกระทรวงยุติธรรมขัดแย้งกับกระทรวงมหาดไทยพันตำรวจเอกทวียืนยันว่าไม่ได้ขัดแย้งกันเมื่อวานก็ยังคุยกับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในที่ประชุมครม.อยู่เลย ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลเผยปมเตรียมจะเรียกหกสิบสวมาให้การเพิ่มเติมคดีฮั้วเลือกสวคุณอนุทินบอกว่าไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับกระทรวงมหาดไทยตนก็ไม่เกี่ยวกับฝั่งสวตนเป็นสส ซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยยังไงก็พร้อมให้ความร่วมมือในการสืบสวนสอบสวนกับ ดี เอส ไอ ภายใต้กฎหมายอยู่แล้วครับ เปลี่ยนมาดูเรื่องเศรษฐกิจกันบ้างที่น่ากังวลไม่แพ้กันนะครับภาคเอกชนกังวลว่าถ้าเกิดสหรัฐเก็บภาษีกับไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จริงๆเรื่องของเศรษฐกิจไทยปีนี้ทั้งปีเนี่ยอาจจะขยายตัวได้น้อยมากนะครับแค่ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ภาคเอกชนสามสถาบันปรับลดประมาณการเศรษฐกิจไทยปีนี้ขยายตัวเหลือแค่ สองถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าประมาณการเดิมที่ สองจุดสี่ ถึง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปัจจัยหลักก็คือผลกระทบของภาษีสหรัฐ โดยประเมินภายใต้สถานการณ์ที่สินค้าไทยถูกเรียกภาษีที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงไตรมาสสองไปจนถึงปลายปีจะส่งผลให้มูลค่าการส่งออกทั้งปีเติบโตแค่ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากคาดการเดิมที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราเงินเฟ้อมีแนวโน้มอยู่ในระดับต่ำที่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ครับถ้าเกิดไทยถูกสหรัฐเก็บภาษีสูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในครึ่งปีหลังคาดว่าคราวนี้แย่เลยครับเศรษฐกิจไทยทั้งปีจะโตแค่ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากการส่งออกที่อาจจะติดลบถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้ปัจจัยลบจากสงครามการค้ายังก่อให้เกิดหลุมรายได้ขนาดใหญ่ถึง หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทในช่วง ห้า ปีข้างหน้าจึงจำเป็นจะต้องเร่งเจรจากับสหรัฐเพื่อลดภาษีให้สำเร็จและไทยต้องเร่งยกระดับศักยภาพในการแข่งขันของผู้ประกอบการในภาวะที่ตลาดสินค้ามีการแข่งขันรุนแรงขึ้นครับ ขณะที่นายกรัฐมนตรีวันนี้นำทีมแถลงการจับเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่เจอยาบ้า แปดล้านเจ็ดแสนกว่าเม็ดไอซ์เกือบตัน นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนำทีมแถลงผลการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญตรวจยึดของกลางเป็นไอซ์เจ็ดร้อยยี่สิบกิโลกรัมยาบ้ากว่าแปดล้านเม็ด การจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากการขยายผลเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ตำรวจร่วมกันจับกุมรถเทรลเลอร์ขนยาเสพติดในอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ ต่อมาขยายผลจนทราบว่ากลุ่มลูกค้าที่เคยรับยาเสพติดจากเทรลเลอร์คันนี้ได้เอายาเสพติดมาซ่อนไว้ที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ้าหน้าที่จึงเฝ้าติดตามพฤติกรรมกระทั่งเมื่อเช้าบุกไปค้นบ้านหลังนี้จับกุมผู้ต้องหาได้หนึ่งรายคือนายแบ็คอายุ สามสิบสอง ปี พร้อมกับของกลางเป็นยาบ้า สี่สิบ กระสอบกว่า แปด ล้านเม็ดและมีไอซ์ สิบแปด กระสอบน้ำหนัก เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลกรัม เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพว่ารับเฝ้ายาเสพติดครั้งละ หนึ่งแสน บาทตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะขยายผลหาเพื่อนร่วมแก๊งต่อไป ทั้งนี้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งจะเร่งรัดสืบสวนปราบปรามและเอ็กซเรย์พื้นที่เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งพักคอยตัดตอนการลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ตอนในอย่างต่อเนื่องครับ ข่าวต่างประเทศที่น่าสนใจวันนี้การประชุมลับเพื่อเลือกโป๊ปองค์ใหม่เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ การประชุมลับเพื่อเลือกสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่เริ่มต้นขึ้นแล้วตอน ห้าโมงครึ่งตามเวลาท้องถิ่นของนครรัฐวาติกันโดยเหล่าพระคาร์ดินัล หนึ่งร้อยสามสิบสาม รูปได้ทำพิธีบูชาขอบพระคุณที่มหาวิหารนักบุญเปโตรก่อนที่จะเดินเข้าสู่โบสถ์น้อยซิสทีนที่ใช้เป็นสถานที่ลงคะแนนและจะมีการตัดขาดการสื่อสารกับโลกภายนอก อย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้คณะพระคาร์ดินัลยังมีความเห็นไม่ตรงกันนะครับว่าจะเลือกใครขึ้นมาเป็นโป๊ปองค์ใหม่ซึ่งจะต้องได้คะแนนเสียง สองในสาม ขณะที่ชาวแคทอลิกที่มาติดตามการเลือกโป๊ปองค์ใหม่ก็เดินทางไปยังจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์เพื่อรอฟังผลการลงคะแนนแม้ว่าการลงคะแนนนี้อาจจะใช้เวลาหลายวันก็ตาม สำหรับการลงคะแนนครั้งแรกจะตรงกับเวลาเที่ยงคืนคืนนี้ถ้าเกิดคะแนนลงตัวนะครับได้โป๊ปองค์ใหม่จะมีการปล่อยควันที่โบสถ์น้อยซิสทีนเป็นสีขาวแต่ถ้าเกิดเลือกไม่ได้ควันจะเป็นสีดำหลังจากนั้นก็จะมีการเลือกโป๊ปองค์ใหม่อีกครั้งครับ ไม่ว่าคนหรือว่าสัตว์ล้วนแต่รักชีวิตของตัวเองนะครับทางสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยขอเชิญชวนคุณผู้ชมจุดแสงสว่างในหัวใจไถ่ชีวิตโคกระบือกันครับ กิจกรรมการไถ่ชีวิตโคกระบือนี้ถือว่าได้บุญสองต่อนะครับคือได้ช่วยชีวิตโคกระบือให้รอดพ้นจากความตายและได้ช่วยให้คนตาบอดกับครอบครัวมีงานทำที่มั่นคงและมีรายได้ที่ยั่งยืน สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยจึงขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านไปไถ่ชีวิตโคกระบือวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา โดยพิธีจะเริ่มตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงเที่ยงณรุ่งโรจน์ฟาร์มจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแนะนำว่าใครที่ไปขอให้ไปถึงก่อนเริ่มพิธีอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะครับ ส่วนใครที่ไม่สะดวกเดินทางไปร่วมกิจกรรมเองสามารถร่วมทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือให้รอดจากการเชือดของโรงฆ่าสัตว์ สามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีเลขที่บัญชี หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม หก แปด ศูนย์ ห้า ประเภทบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยหรือว่าสอบถามรายละเอียดโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หก หรือ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก หก เก้า แปด แปด แอดไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ ที เอ บี ซี สองศูนย์หนึ่งหก หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอก็ได้นะครับ โคตัวหนึ่งราคา สองหมื่นแปดพัน บาทกระบือราคาประมาณ สามหมื่น บาทครับจะร่วมไถ่ชีวิตทั้งตัวก็ได้หรือว่าร่วมสมทบทุนบางส่วนตามจิตศรัทธาก็ได้ ถ้าเกิดท่านใดมีโคกระบืออยู่แล้วอยากบริจาคให้สมาคมโดยตรงแจ้งรายละเอียดให้สมาคมเดินทางไปรับโคกระบือที่บ้านของท่านได้ด้วยเช่นกันนะครับ ข่าวบันเทิงวันนี้ติดตามกันกับคุณทิชาพัชรวรรณเลยครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณนะคะ วันนี้มีข่าวบันเทิงอะไรที่น่าสนใจกันบ้างมาติดตามกันค่ะ ข่าวแรกของเรานะคะ มาเริ่มกันที่งานระดับโลกอย่าง Met Gala สองพันยี่สิบห้า กันก่อนเลย ที่ปีนี้นะคะมีสองสาวไทยอย่างน้องลิซ่า และก็น้องฟรีนสโรชาค่ะ ตบเท้าเข้าร่วมงานพรมแดงด้วยค่ะ เป็นการรวมตัวคนดังระดับ A-list ไว้มากมายเลยทีเดียวนะคะสำหรับงานระดับโลก Met Gala สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นในมหานครนิวยอร์กที่ต่างก็มีคนดังทั่วโลกเนี่ยตบเท้าเข้าร่วมงาน โชว์แฟชั่นสุดเลิศตระการตา และเป็นที่ฮือฮาไม่น้อยเลยค่ะ และในปีนี้สาวลิซ่าและลิสาก็ไม่พลาดนะคะ กับปีแรกที่ชีเสิร์ฟลุคเผ็ดแซ่บสวยอินเตอร์ ฟาดลูกไม้ see-through สีดำจากแบรนด์หลุยส์วิกตอง โชว์หุ่นสับไฟลุกสะกดทุกสายตาบนพรมแดงค่ะ ส่วนอีกหนึ่งสาวไทยอย่างฟรีนสโรชาก็ฮอตไม่เบา กับลุคนี้ที่เรียกว่าสวยจึ้งเลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าเป็นนักแสดงหญิงไทยคนแรกด้วยที่ได้ไปร่วมงานนี้ในฐานะ brand ambassador ของ Valentino ค่ะ งานนี้ทั้งสองสาวไทยยังโดดเด่นจนคว้าอันดับโลกทำให้ลิซ่าเนี่ยติดหนึ่งใน สิบห้า คนดังที่แต่งกายดีที่สุดในงาน รวมถึงสาวฟรีนสโรชาก็ได้อันดับที่ สี่ ผู้ที่สร้างมูลค่าทางสื่อออนไลน์ได้สูงที่สุดอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่สาวแอฟทักษอรนะคะ ที่ได้ควงหวานใจอย่างนนกุลเนี่ยออกมาเปิดใจพร้อมน้ำตาแห่งความซึ้งใจค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยที่คอย support ความรักของทั้งคู่ค่ะ หลั่งน้ำตากลางวงสัมภาษณ์เลยนะคะ หลังแอฟทักษอรเนี่ยซึ้งใจที่แฟนๆ แล้วก็เพื่อนๆในวงการ ต่าง support ในความรักระหว่างเธอแล้วก็นนกุลค่ะ แถมหลายคนก็ยังลุ้นด้วยว่าจะมีข่าวดีให้ได้ร่วมยินดีกันเมื่อไหร่ งานนี้แอฟควงแขนนนกุลนะคะ เผยเลยว่าที่กำหนดไว้ว่าปีหน้าเนี่ยไม่ได้คิดเรื่อง plan แต่ง แต่คือกำหนดเวลาหลังจากนี้ จะไปต่อกับความสัมพันธ์ในรูปแบบไหน แต่ตอนนี้ก็ happy ดีค่ะ
คือจริงๆค่ะมันรู้สึกว่าเห็นคุณค่าขอบคุณกับทุกๆความแบบเข้าใจแล้วก็ความหวังดีที่ทุกคนมีให้จริงๆค่ะเราเหมือนโตมา กับทุกคนแล้วก็ทุกคนก็แบบให้พลังงานดีๆให้กำลังใจดีๆกับแอฟมาตลอดเนี่ยก็รู้สึกแบบ ขอบคุณมากๆจริงๆ
ส่วนข่าวนี้นะคะก็ทำเอาสาวศรีริต้าเจนเซ่นเนี่ยเป็นห่วงสามีอย่างกรณรงค์เดชไม่น้อยเลยค่ะ หลังเจอกับข่าวเท็จเรื่องสินบน หนึ่งร้อย ล้านค่ะ ได้รับผลกระทบแบบเต็มๆเลยนะคะ เมื่อกรณรงค์เดชถูกปล่อยข่าวเท็จ เรื่องเงินสินบน หนึ่งร้อย ล้าน จนเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาชี้แจงพร้อมหลักฐานว่าไม่เป็นความจริงค่ะ เพราะว่าแท้ที่จริงเนี่ยคือเงินประกันตามคำสั่งศาลในคดีหุ้นวินเอเนยีนะคะ ล่าสุดได้เจอภรรยาสาวคนสวยสิริต้าเจนเซ่นณรงค์เดชก็ยอมรับว่าเป็นห่วงสามี หลังจากเจอข่าวเท็จเนี่ยก็เครียดอยู่ค่ะ แต่ก็ได้ให้กำลังใจคอยปลอบแล้วก็ต้องสู้กันต่อไปค่ะ
เครียดอยู่แล้วค่ะ มันเป็นเรื่องที่ผ่านมายาวนานนะคะ แล้วก็เขาก็เครียดอยู่แล้ว สิ่งที่เราทำได้ก็คือคอยอยู่ข้างๆเขา คอยให้กำลังใจเขา แต่ก็แน่นอนมันก็ hurt แหละ แต่ว่ามันก็ต้องสู้กันต่อไป
เปลี่ยน feel มาที่ความสดใสของสองหนุ่มฮอตอย่างไปนิวนะคะ ที่บอกเลยว่าตื่นเต้นทุกครั้งที่มีแฟนๆเนี่ยตามมาเชียร์ถึงที่งานเลยค่ะ ฮอตจริงอะไรจริงในพอสอนนี้ก็ต้องยกให้กับสองหนุ่มเจลบอย อย่างไปธนทภูมิแล้วก็นิวชัยภักดิ์นะคะ ที่ขยันตก เอฟ ซี ได้ทุกวันเลยค่ะ งานนี้ได้เจอสองหนุ่มก็เผยความรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่แฟนๆเนี่ยยังติดตามกันแบบเหนียวแน่นนะคะ แต่ก็ยังเขินด้วยเวลาเจอแฟนๆ พร้อมกับเผยอีกว่าแฟนมีตใกล้เข้ามาแล้ว งานนี้มีทั้งโชว์คู่แล้วก็โชว์เดี่ยวแน่นอนค่ะ
เขินอยู่ดีอะแต่แบบมันก็ดีใจอะ ทำไมยังเขินอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็พยายามชินอยู่ครับ
ของผมก็ยังเขินอยู่ดีครับ แต่เพราะว่าแบบทุกๆคนมาเนี่ยเขาก็เหมือนพกพลังงาน energy ดีๆมาเนอะก็ fan meet คือตื่นเต้นมากหมายถึงว่าพวกผมก็ซ้อมกันมาแบบอย่างหนักหน่วง แล้วก็รู้สึกว่าเอออยากอยากให้ทุกคนมา เพราะว่ามันเป็นเหมือนวันเพียงไม่กี่วันที่เรารู้สึกว่าเราจะได้ใส่มันอย่างสุดตัว
ต่อเนื่องกันเลยกับอีกหนึ่งความสดใสนะคะ กับสาวๆวง Thanks นั่นเอง ที่ได้ออกมาประกาศชื่อด้อมอย่างเป็นทางการว่า Thanky ค่ะ หน้ามอบความพิเศษอย่างต่อเนื่องนะคะ หลังสาวๆวง Thanks จากค่าย อี ยี่สิบเก้า Music Identities ส่งสองซิงเกิลอย่าง Horizon Love และ You Like Me Too ขึ้นชาร์ตครองใจแฟนทั่วประเทศ ล่าสุดเปิดตัวแฟนดอมอย่างเป็นทางการข่าวว่า Thanky กับความหมายดีๆ เปรียบเสมือนการบอกแฟนๆว่าขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันเสมอ งานนี้สาวๆ Thanks เลยถือโอกาสขอบคุณทุกเสียงโหวตที่ร่วมกันเลือกชื่อแฟนดอมผ่านทางโซเชียลนะคะ จนกลายเป็นชื่อที่เต็มไปด้วยความหมายพิเศษนี้ค่ะ
จริงๆ ชื่อด้อมเนี่ยเราให้แฟนๆ แล้วก็ทุกๆ คนเลยค่ะ ช่วยกันคิดแล้วก็ช่วยกันโหวตด้วยค่ะ ว่าจะเอาชื่ออะไรแล้วก็ได้ชื่อออกมาเป็น Thanky ค่ะคำว่า thanks นะคะก็คือพวกเรานั่นเองค่ะ แทนคำว่าขอบคุณแล้วก็กี้นะคะมาจาก sweetie ค่ะนั่นก็คือที่รักนั่นเองก็เหมือนขอบคุณที่รักกันค่ะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน แล้วก็อยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆค่ะ
ก็ฝากช่องทางติดตามนะคะ ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ชื่อเดียวกันทุกแพลตฟอร์มนะคะ thanks official underscore ค่ะ
ปิดท้ายวันนี้กับภาพยนตร์สุดท้ายอย่างหลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่งนะคะ ที่เสิร์ฟความสนุกไปได้แค่ เจ็ด วันเท่านั้น ตอนนี้มุ่งสู่ ห้าสิบ ล้านบาททั่วประเทศแล้วค่ะ กระแสดีไม่มีแผ่วก็ต้องยกให้กับภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่ง จากฝีมือผู้กำกับแห่งยุคพจน์อานนท์ร่วมกับ Mono Original ที่ได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์เสิร์ฟความสนุกทำเอาโดนใจทุก gen แบบซิ่งทุกรุ่น หัวเราะท้องแข็งกันทั้งโรงค่ะ จนเรียกว่าแซงทุกเรื่องในตอนนี้ แถมยังถูกพูดถึงทั่วบ้านทั่วเมืองกับความฮาไม่ซ้ำกระแสเลยทะยานพุ่งไปข้างหน้าสู่ ห้าสิบ ล้านบาททั่วประเทศไม่เกินจริงนะคะ ซึ่งอย่ารอช้าสามารถชมได้แล้วทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ลูกมันจะปรึกษาทำไมไม่ให้คำปรึกษา
เอามึงจะปรึกษาทำไมวะ
เคยทำอะไรมาก่อน
เกี่ยวกับการบินนะ
สายการบินไหนอะ
บินทบาทครับ
และนี่ก็คือข่าวบันเทิงทั้งหมดที่ทิชานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะคุณพบเอก
ขอบคุณนะครับคุณทิชาครับ ฝากติดตามช่องทางออนไลน์ของ Mono ยี่สิบเก้า กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่น่าสนใจ รวมถึงข่าวค่ำของเราด้วย หมดเวลาแล้วครับ เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงาน